ในด้านของการใช้งานเป็นนี้ครับท่าน มีอยู่3 place นะครับ อันที่1คือสนามรัฐสภา คือในเวลาเขาสร้างตั้งแต่อยุธยาแล้วเขาจะสร้าง วัดหลวงคู่วังหลวงเนี่ยเขาจะมีสนามหลวงเขาจะเรียกว่าสนาม เขาเรียกสนามชัยนะครับ เป็นที่รวมพลต่างๆนะครับ แล้วเวลาพอเราเปลี่ยนมาเป็นวัดพระแก้วคู่กับวังหลวง แล้วก็สร้างสนามหลวงนะครับ แต่สมัยนั้นรัชกาลที่5เนี่ยท่านปลูกสนามหลวงเขาต้องการให้ฝรั่งเกรงขามเขาปลูกต้นมะขาม
อืม
แต่สำหรับรัฐสภาเนี่ย ผมทำสนามหลวงสนามรัฐสภาเหมือนกันนะครับ
อืม
เป็นสนามที่ เปิดให้ประชาชนเข้ามาใช้ได้นะครับ เพราะว่าโดย เหมือนกับสนามหลวงนะครับท่าน แล้วก็เป็นรัฐสภาที่ไม่มีรั้ว
อืม
คือเราเป็นมิตร นะครับ เพราะว่า อย่างพี่ชาตรีบอกว่าเรามีเรื่องจริงอ่ะ เอา barrier 3ชั้นไปเอาไม่อยู่เลย คือมันไม่ต้องปิดอ่ะ นี่เป็นที่ของประชาชนอ่ะ เราเปิดให้เห็นเลยว่าเรา welcome นะครับ เป็นรัฐสภาของโลกที่ไม่มีรั้ว มีสวนบัวครบทุกชนิดนะครับ เป็นสวนไทยนะครับ โดยเฉพาะต้นสัปปายะ บัวสัปปายะนะครับ สัตบรรณนะครับ แล้วสนามหลวง สนามรัฐสภาเนี่ย ผมเลือกใช้ต้นพยอม หมายถึงการคอมโพรไมซ์นะครับ ไม่ต้องเกรงขามกัน ซึ่งต้นพยอมเนี่ย เป็นต้นไม้ภาคเหนือนะครับ สมัยก่อนเนี่ย ในเชียงใหม่เนี่ย พระเจ้ากือนาสร้าง เขาเรียกว่าเขาสร้างวัดไทย วัดเขาเรียกว่าวัดสวนดอกนะวัดป่าเนี่ย ปลูกต้นพยอมเป็นหมื่นต้นนะครับ วัดพยอมเนี่ย ก็ใช้ ผมใช้ต้นพยอม เขาบอกว่าในทางสวนไทยถ้าคนเชื่อแบบโบราณเขาบอกว่า เจ้าของเรือนที่ปลูกต้นพยอมเนี่ย มักจะเป็นนักการทูต นะครับ ก็คือจะได้ดีทางด้านสนทนาพูดจาปราศัยกันนะครับ ก็คือประนีประนอมกันนะครับ ในยุคนี้ ภูมิสถาปนิกเลือกต้นพยอม และเป็นสัญลักษณ์ของภาคเหนือครับ เวลาดอกพยอมออกเนี่ย เขาจะออกช่วงธันวามกราปีใหม่พอดีครับ ก็เหมือนซากุระแล้วครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ออกนะครับ ก็จะหอมจะลุงไปทั้งเมืองเลยนะครับ นั่นคือสนามรัฐสภานะครับ อันที่2ลานประชาชน เรา create เรา สร้างสเปซไว้ประมาณ6ไร่ครับท่าน plug in กับรถไฟฟ้าสถานีรถไฟฟ้าสายสีม่วงนะครับ ตรงนี้จะเป็นลานที่สำหรับต้อนรับประชาชน ผมพูดง่ายๆรับม็อบนะ แบบสุภาพนะครับ ก็คือจะมี amphitheater outdoor นะครับ ซีกหนึ่งนะครับ แล้วมีลานสำหรับเวทีสำหรับปราศัยกันแบบสุภาพ
ครับ
ครับ
ไฮพาร์ค
เป็นไฮพาร์คแบบสุภาพนะครับ
ไฮพาร์คอืม
แล้วก็ sunken ลงไปเพื่อไม่ให้บดบังคนนะครับ จะอยู่ยุบลงไป ไปประมาณสัก3 เมตรนะครับ แล้ว ข้างในนั้นเนี่ย
เข้ามา
มีร้านเตรียมโพไว้สำหรับร้านอาหาร มีร้านอาหารมีห้องน้ำผมมีห้องอาบน้ำไว้นะครับสำหรับจะค้างที่นี่นะครับ อยู่ใต้ร่มไม้แล้วกินข้าว ที่จริงเราทำร้านอาหารไว้แล้วมีทางเชื่อมเข้าไปกับอารัฐสภานะครับ เพราะ ให้คนที่มาตามติดตาม
อืม
นักการเมืองมาเนี่ยมากินข้าวราคาถูก อันนี้เราโพไวให้คนมาใช้เมืองเลยครับท่าน
อืม
นั่นคือหมายความว่าถูกทำไว้แต่ยังไม่ได้ใช้ คือผมคิดว่าเจ้าของอาคารน่ะท่านยังไม่ทราบ ว่า เราได้เตรียมเรื่องนี้ไว้ แล้วเราชนะการประกวดด้วยเรื่องอย่างนี้นะครับ
อืม
ว่าเป็นที่ปรากฏตัวของประชาชนนะครับ แล้วต้นไม้ที่ปลูกเนี่ย ต้นตาลตโนดเนี่ยเป็นต้นตาลเป็นสัญลักษณ์ของภูมิจักรวาลครับ อันต่อไปนะครับ เมื่อกี้คือเอาขอโทษทีนะครับ เมื่อกี้เริ่มจากสนามรัฐสภาใช่ไหมครับ เป็นการแสดงแมสของประชาชน พอประชาชนที่มี เข้ามาที่นี่มาใช้รัฐสภาที่ลานประชาชนเสร็จแล้วเนี่ย แต่ถ้ามีตัวแทนมาที่ลานประชาธิปไตยครับท่าน อันที่3นะครับ ก็คือ เราออกแบบไว้สำหรับเป็นที่พบกันของ3ฝ่ายนะครับ ก็คือตัวแทนประชาชน มาพบกับสสสว และมีนักข่าวเป็นอยู่ตรงกลางนะครับ พบกันแบบอารยะ
อืม
เป็นตัวแทนเนี่ยนะครับ
อืม
อยู่ในสวนที่เป็นสวนที่เขาเรียกว่าสวนต้นตาลโตนด คืออย่างนี้ครับ
อืม
กลางกรุงสุโขทัยอ่ะพ่อขุนรามคำแหงเนี่ย ตั้งที่นั่งศิลาอาสน์แล้วก็ปลูกต้นตาล10ต้นตาลไว้นะครับ เวลาเคาะกระดิ่งเนี่ย เวลามีเรื่องก็มาคุยกัน
ครับ
จะบอกว่าตาลโตนดคือสวนสาธารณะแห่งแรกในสยามประเทศที่มีการบันทึกไว้ นี่คือสวนตาลของรัฐสภาครับ ลานประชาชน ลานประชาธิปไตย โดย มีโพเดียม ที่มาจากภาคอีสานครับ มาจากก็เป็นอะไรละ
อืม
ครับ
ที่
มันเป็นอีสานนะครับเป็นเขาเรียกว่าลามครับ
เรื่องเหรอ อืม โอ้
เป็นตัวแทนภาคอีสานนะครับ มันเป็นรวมเลือดเนื้อทุกภาคอะครับท่าน ของสัญลักษณ์ อันที่สามอันนี้ตอนนี้มาถึงต้นไม้นะครับ คือทางเรา study กันตั้งแต่ก่อนทำแบบแล้วครับ แล้วเจอท่านอังคารไปฟังแนวคิดท่านอังคารที่เสนอในการสร้างออกแบบรัฐสภา ท่านอังคารก่อนจะจบเนี่ย ท่านอาคารถามผมว่าคุณเป็นใครผมบอกว่า ผมเป็นภูมิสถาปนิก แกก็บอกผมว่า เป็นสถาปนิกที่ออกแบบพื้นที่ท่านอาคารบอกผมว่ารู้ไหม ต้นไม้มีแค่2อย่าง อันหนึ่งเขาเรียกว่ารุกขชาติ รุกขชาติหมายถึงต้นไม้สูงใหญ่เป็นที่ร่มเป็นที่พึ่งพาของสัตว์ของคนต่างๆอีกอันเขาเรียกว่ารุกขชาติคือไม้คืออันที่สองเขาเรียกว่าตฤณชาติคือไม้เลื้อยไร้ทิศทางป่ารกชัดไม่มีประโยชน์คุณเลือกกันแล้วกันว่าชีวิตคุณจะเป็นยังไง
อืม
ผมตัดสินใจทำรุกขชาติขึ้นในสวนรัฐสภา
อืมอืม อืม
ตฤณชาติไม้ไร้ทิศทาง เละเทะไปเรื่อย
ตอรอตอเรือ
อืม
อันนี้คือ
ก็เพิ่งเคยได้ยินนะเนี่ย
ผมก็เลยอย่างนี้นะครับท่าน
กรีน
คือในคอร์ดรัฐสภา10คอร์ดเนี่ย ดีไซเนอร์ ทางผู้นักออกแบบ อากาศนะครับ พลังงานเนี่ยเขาเปิดคอร์ดให้นะครับเพื่อใช้อารมณ์เนี่ยผ่านจากช่องจากคอร์ดเนี่ยแล้วเข้าไปในอาคารไปสู่สวนสระมรกตนะครับแล้วอากาศขึ้นข้างบนเราไม่ต้องใช้ แอร์เลย เป็นออกแบบ typical ที่พี่ชาตรีพูดว่า แบบเตา ตู้กับข้าวนะครับนั่นคือ ventilation แบบตะวันออกไม่ต้องติดแอร์นะครับซึ่งในคอร์ดเนี่ยผมออกแบบรุกขชาติต้นไม้ใหญ่ไทยไว้10ขนาด10อย่างนะครับขออธิบายด้านความหมายก่อน ต้นไม้ต้นแรกเขาเรียกว่าต้นหมันนะครับคือ ต้นไม้นี้เป็นต้นไม้ประจำกรุงศรีอยุธยาตอนเขาขุดเขาสร้าง เสาหลักเมืองเนี่ยเขาขุดดินไปพบ หอยหมุนขวาทักษิณาเนี่ยอยู่ใต้ต้นหมันนะครับ
อืม
เขาก็ถือว่าเป็นที่เป็นในการลงหลุมหลักเมืองนะครับและต้นหมันเนี่ย วิศวกรสมัยโบราณสมัยไทยเขาค้นพบ เขากรีดยางกรีดเปลือกมันนะเขาเจอปอใยหมัน แล้วเขาเลยเอามาฉุดมาชันเรือครับ
อืม
ทำให้เราสามารถสร้างเรือได้ไม่ต้องสร้างเรือขุด ทำให้เราเกิดการค้าขายเจรจาโดยปอใยหมันหมันนี่คือหมานนะครับท่านภาษาอีสานแปลว่าเจริญนะครับ แล้วเนี่ยเราจนกองทัพเรือเนี่ยสามารถเราไปรบมาเลเซียได้มาลายูได้ก็เพราะว่าการเจอใยหมันพวกนี้นะครับทำให้เกิดการค้าขายต่างๆแต่ต้นหมันเนี่ยที่เคยเป็นต้นไม้ประจำกรุงศรีอยุธยาเนี่ยสิ้นชีพแล้ว ผมนำมาเป็นลูกชาติอยู่ในที่นี่
อืม
สองต้นสักนะครับ ต้นสักเนี่ยเป็นของขวัญของโลกนะครับมีอยู่ที่ เมืองไทยพม่า
อืม
แล้วก็ลาวเท่านั้นเองนะครับ เป็นของขวัญของโลกเพราะว่าต้นสักเนี่ยเป็นไม้เนื้ออ่อนนะครับแต่ว่าไม่มีปลวก ในการ ไม่มี ไม่โดดไม่ถูกแมลงกินไม่ปลวกกินแล้วก็เบาแข็งแรงอยู่กันเป็นร้อยปีเราทำเรือสำเภานะครับด้วยต้นไม้สัก ไม้สักเนี่ย
อะไร
ถ้าเผื่อเขาเอาวิเคราะห์แล้วมันมีทองคำอยู่ข้างในครับ
เคยตัวก็ต้นสักใช่ไหม
มันดูดสารทองคำขึ้นมาใช่ไหมไม้สักจึงเป็นไม้ไทยไม้ เขาเรียกว่าฐานานุศักดิ์ทางสถาปัตยกรรมเขาจะสร้างเรือนสร้างวังสร้างวัดหลวงด้วยไม้สัก สร้างพระราชวังด้วยไม้สัก และสะพานจึงต้องมีไม้สัก มันเป็นศักดิ์เป็นศรีเขาเรียกว่าฐานานุศักดิ์ทางสถาปัตยกรรมครับงานชั้นสูงนะครับ แต่เราก็เอามาไว้ให้เด็กรุ่นหลังดู จะเห็นว่าสวนไทย เป็นสวนไม้ตรงสูงเปล่าไม่มีกิ่งนะครับนี่คือรุกขชาติ ขอดไม้สัก อันที่สามขอดต้นตะเคียน คืออย่างนี้นะครับประวัติศาสตร์เนี่ยมันมีอยู่สองอันประวัติศาสตร์ของกษัตริย์ราชวงศ์เนี่ยเขาเรียกว่าพงศาวดารจารึกโดยอารักษ์เขียนเรื่องประวัติต่างๆแต่ประวัติศาสตร์ของชาวบ้านเรียกว่าตำนานมันอยู่ตามต้นไม้พวกนี้นะครับ ต้นตะเคียนเนี่ย มันเป็นไม้ที่อยู่ในป่า เวลาเขาอยู่ด้วยกันก็ทรงอิทธิพลด้วยกันไม้ข้างล่างขึ้นไม่ได้ไม้อื่นขึ้นมาไม่ได้มันจะมืด แล้วมันจะดูเหมือนกับมันสะอาดมากเลย แล้วคนก็มองคิดว่าเอ้ยต้องมีนางตะเคียนต่างๆนะครับเวลาเขาตัดไม้ตะเคียนเพราะเขาสูงตรงเปามาทำเสาเรือนเนี่ยมันเป็นไม้ยางครับพอตั้งตรงๆมันเป็น vertical เนี่ยมันจะมีน้ำมันออกมาเขาเรียกว่าตกน้ำมันใช่ไหมครับอันนี้คือคนละเชื่อว่ามีผีเรือน แล้วครับและทุกชุมชนของวัดเนี่ยเขาจะแข่งเรือยาวกันเขาจะขุดเรือไม้ตะเคียนใช่ไหมครับก็เป็นที่มาของแม่ย่านาง ก็คือคติความเชื่อต่างๆอย่างเนี้ย จนทุกวันนี้ยังไม่เปลี่ยนแปลงมันมาจากต้นไม้ครับท่าน แล้วไม้ตะเคียนก็คู่กับ ไม้สักนะครับ อันนี้ที่ต้นยางนาครับ สูงเปล่าตรง ภาคเหนือเนี่ยในเชียงใหม่เขาปลูกต้นยางนาเอาไว้ อย่างล้านนาเนี่ย วัดเขาปลูกไว้ตรง เจดีย์หลวงวัดเจดีย์หลวงครับเพื่อจะเป็นสัญลักษณ์ว่า เฮ้ยจะถึงล้านนาแล้วนะจะถึงเชียงใหม่แล้วเห็นยางนาเนี่ยเขาเรียกว่าไม้หมายเมืองครับ แล้วเขาทำเชื่อมต่อกันระหว่างเมืองลำพูนกับเมืองเชียงใหม่เมืองลำพูน ปลูกขี้เหล็ก มาบนเชียงใหม่ปลูกยางนาไปเจอกันเขาเรียกว่าระเบียงเมือง นั่นคือ เรียกว่าเป็นแลนด์มาร์คระยะไกลที่ใช้มานานแล้วจุดหมายตานะครับแต่ที่สำคัญนี่คือว่าวิถีชีวิตคนไทยสมัยโบราณเนี่ย เวลากลางคืน12ชั่วโมงเนี่ยเขาใช้ยางไต้ครับมาจากต้นยางนา เขาเอาใต้ยางนาเอายางนาจากยางนามาทำขี้ไต้ น้ำตาแสงใต้แล้วครับท่านจุดโคมไฟแล้วนั่นคือชีวิตของคนสมัยโบราณนะครับ ซึ่งอันนี้มันคือวิถีชีวิตของคนไทยอยู่กับต้นอาศัยต้นไม้ใหญ่ของนั้นนะครับ ต้นสมอครับ คือสยามประเทศแบ่งมาเป็น2ส่วน2กลมล้อล้อแรกเขาเรียกว่า คือ ราชอาณาจักรคือพระมหากษัตริย์ปกครองอีกล้อหนึ่งเขาเรียกว่าพุทธจักรคือพระสังฆราชปกครอง พระพุทธ ฝ่ายพุทธจักรเนี่ย ที่มีพระสงฆ์เนี่ยโลกของพระสงฆ์เนี่ย อยู่ได้ต้นสมอก็ถือว่าสมอเป็นยาครับท่านทั้งใบเนี่ยคือพระพุทธเจ้าบอกว่า ทรงอนุญาตให้ว่าพระสงฆ์ฉันขบสมอได้ในถ้าอาพาธเวลากลางเย็นนะครับ ก็คือต้นสมอนี้เป็นต้นที่คนไทยฝ่ายพระสงฆ์เนี่ยใช้ขบฉันรักษาโรคได้ทั้งต้นเลยครับท่าน แบ่งเป็นสมอพิเวกกับสมอไตแต่มันสิ้นชื่อไปแล้วแต่ปรากฏขึ้นตัวขึ้นที่โถงรัฐสภา หอที่รัฐสภาครับ ทิ้งถ่อน เวลาเราทำเกษตรกรรมต่างๆเนี่ยเราก็ใช้ไม้ที่นี้ครับท่านทำ จอบเสียม คละนี่นะครับมันเป็นไม้ที่แบบใช้ทำมาหากินนะครับ เกษตรกรรมกินข้าวครับ ต้นมะพร้าวเนี่ย เรากินข้าวเสร็จแล้วก็ต้องหาปลาครับท่านเราใช้ยางมะพร้าวเนี่ยครับย้อมแห ให้มันแข็งแรงนะครับคือ ประชาชนเขาอยู่กันมาอย่างนี้เขามีประวัติศาสตร์กับต้นไม้ แล้วก็อย่างมะพร้าวเนี่ยนะครับมันจะมีต้นอีกต้นนึงเขาเรียกตะโกครับท่านต้นตะโกลักษณะเดียวกันสีดำเหมือนกันมีลูกเหมือนกันแต่ว่ามันราคาถูกกว่าคุณภาพมันต่ำกว่าเวลาสมัยโบราณเนี่ยเวลาเขาขายที่ตลาดเนี่ยเขาจะเอาลูกมะพร้าวมาวางไว้ก่อนข้างหน้าแล้วคนเผลอซื้อแล้วเอาต้นตะโกใส่เขาเรียกว่าต่อหน้ามะพร้าวลับหลังตะโก คือนี่คือประวัติศาสตร์ประชาชน ไม่ได้อยู่พงศาวดารไม่ได้ดูจารึกอยู่ ในพงศาวดารโดยอารักษ์นี่คือชาวบ้านเล่าต่อกันมาใช้งานจริง ต้นไม้ทั้งหมดเนี่ยโดยตัวอย่างนะครับท่าน เป็นรุกขชาติแบบไทยๆสวนไทยอยู่ในขอดรัฐสภาซึ่งทำงานร่วมกับในความโดยฟังก์ชันคือเขาเรียกว่า forest bathing คือการอาบป่าหมายถึงว่าการเอาไม้พวกนี้เข้ามาอยู่ด้วยกันเนี่ยเป็นกลุ่มเนี่ย โดยธรรมชาติเนี่ยเขาจะสร้างเขาจะทำลาย เขาจะสร้างองค์คุ้มกันขึ้นมาเพื่อทำลายพวกแมลงต่างๆมาโดยการพ่นใยพ่นก๊าซ พ่นละอองออกมาเพื่อจะกำจัดแมลงนะครับแต่ป่าพวกนี้ มนุษย์เข้าไปเนี่ยวันละ15 นาทีจะ refresh เขาเรียกว่าการอาบป่าญี่ปุ่นเนี่ยถือว่าออกอาบป่า15 นาทีเนี่ยคุณจะสามารถออกจากความเครียดได้คุณจะ refresh ตัวเองด้วยร่างกายคุณได้รับจากป่านะครับอันนี้คือฟังก์ชันของงาน landscape นะครับที่สำคัญคือว่า ลมต่างๆที่ผ่านคอร์ดทั้ง10คอร์ดเนี่ย จะเข้าไปที่โถงกลางครับ ผ่านสระมรกต ที่ท่านประธานรัฐสภากำลังจะปิดจะสร้างอาคารนี้ใหม่ นะครับแล้วจะ ventilation เนี่ยจะขึ้นไปข้างบนครับท่าน อาคารของเราข้างในมันจะ flow ventilation เลยครับท่านอันนี้ผ่านกระบวนการความคิดครับ simulate เอา ลมหมดแล้วครับเราจะเดินในคอร์ดทั้งหมดโดยเย็นสบายเลยและได้แก๊ส ได้เอาอะไรไอร้อนจากต้นไม้ทั้งหมดนี่เข้าไปด้วยครับอันนี้คือระบบวิธีคิดซึ่งอันนี้คือที่พี่ชาตรีท่านยอมไม่ได้ต้องมาขอความช่วยเหลือครับว่าอย่าถมสระมรกตมันพังแล้วทั้งระบบหายใจทั้งหมดเลย ผมใกล้จะ landing แล้วครับ อันนี้คือ สัญลักษณ์ของจักรวาลนะครับที่ใช้กันมาตั้งแต่โบราณนะครับตั้งแต่สุโขทัยลงมาถึงปัจจุบัน วงกลมเนี่ยสี่เหลี่ยมนี่คือแผ่นดินวงกลมนี่คือท้องฟ้าจากสี่เหลี่ยมการค่อยๆคลี่คลายจากสี่เหลี่ยมเป็นวงกลมเข้าย่อมุมเขาเรียกคือสัญลักษณ์ของจักรวาลที่เรียกว่าภูมิจักรวาลนะครับ เวลาเขาจักรวาลต่อกันเนี่ยเขาเรียกว่าลายรูปมหวด pattern เนี่ย เราใช้ตั้งแต่งานออกแบบสถาปัตยกรรม สวน ประติมากรรม รั้ว ที่จอดจักรยาน ม้านั่ง รถเมล์ป้ายรถเมล์ pattern กำแพงแก้ว กำแพงแก้วคือกำแพงจักรวาลนะครับ ลายรั้ว ฝาท่อระบายน้ำ คือตั้งแต่หมุดคนพิการจนมาถึง master plan มาจากดีไซน์เดียวกัน เขาเรียกว่าดาบเดียวครับท่าน นี่คือสถาปัตยกรรม ของคนตะวันออกของคนไทยที่สืบทอดกันมา รากเหง้ามันมาไม่ต่ำกว่า600 ปีเป็นรูปแบบของสถา มีสถาปัตยกรรมที่ทันสมัยอยู่ช่วงล่างข้างบนเป็นสถาปัตยกรรม แบบวัฒนธรรม เป็นสถาปัตยกรรมของคนขี่ช้างพายเรืออยู่แถวนี้ ซึ่งแตกต่างจากงานฝรั่ง งานฝรั่งเป็นเหมือนเทวรูปคือยิ่งใหญ่แกรนข่มคนอื่น แสดง power เป็นความเจริญทางโลก แต่งานของสถาปัตยกรรมไทย เป็นเรื่องของความเมตตา ความสงบเป็นพระพุทธรูปครับท่านเพราะว่ามีความเมตตา จึงมีความบริสุทธิ์ เพราะมีความบริสุทธิ์นี่คือความเป็นตะวันออกของเราไม่ใช่เทวรูปเราเป็นเหมือนพระพุทธรูป เราถึงจะปักธงสถาปัตยกรรมไทยบนสถาปัตยกรรมโลก เรามี เพราะคนตะวันออกเนี่ยมองเห็นความงามด้วยตาเนื้อ เอ้ยคนตะวันตกมองเห็นความงามด้วยตาเนื้อ แต่คนตะวันออก เห็นความงามด้วยจิต ขอบคุณที่ติดตามครับ